สวัสดีครับ วันนี้ผม มา รีวิว การซักผ้านะครับ อันนี้ผมเพิ่งรีดผ้าไปเสร็จนะครับ อันนี้ก็ผ้าที่รีดแล้ว อันนี้ก็ จะเป็นการ เก็บรายละเอียดนะครับ หลังจากรีดผ้าเสร็จก็ พอรีดรีดไปปุ๊บ เราก็จะเห็นคราบแบบนี้นะครับ ก็คือแบบนี้ ไม่ผ่านนะครับ ก็คือยังรีดต่อไม่ได้นะ ต้องเอามาแก้ก่อนนะครับ ด้วยอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่ารอยอะไรนะครับ น่าจะเป็นรอยยาง ยางไม้นะครับ พวกยางกล้วยหรือยางมะม่วงยางอะไรนะ ผมชอบปีนเก็บผลไม้ ด้วยนะครับ ก็เลยมียางมีอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือ พวกอันนี้ก็เป็นคราบพวก มองมองใต้จักรแลก็ มองมองนิดหนึ่งนะ แต่หลักๆก็คือผมจะเอาไอ้คราบ คราบยางไม้นี่ออกนะพวก ยางกล้วยยางอะไรคราบฝังลึกนะที่มันไม่ออก เสื้อขาวก็แบบนี้นะครับ ด้วย แช่ด้วยผงซักฟอกนะผงซักฟอกทั่วไปนะครับ อันนี้สูตรผงซักฟอกที่ผมใช้ก็คือผมใช้ผงซักฟอกไอ้ยี่ห้อสูตรมาตรฐานทั่วไปนะครับ ตัวถูกๆนะครับ ก็คือ ประมาณ ร้อยหนึ่งหรือร้อยต้นๆนะครับ แต่ว่าห่อใหญ่นะครับ มา แล้วก็เอาสูตรเข้มข้นนะครับ พวกยี่ห้อเจ้าตลาดนะครับ มาเทผสมกันนะครับ อันนี้สูตรที่ผมใช้เพื่อปริมาณนะครับ เพราะว่าอยู่กันหลายคนนะครับ เพราะว่าต้อง เซฟเรื่องค่าใช้จ่ายก็เลยใช้เป็นสูตรนี้นะครับ ก็คือเอาเข้มข้นมาผสมกับตัว ราคาถูกนะครับ ส่วน ใคร งบไม่จำกัดก็ใช้แบบเข้มข้นก็ก็ดีนะครับ พวกอันนี้ ส่วน อันนี้เป็นยี่ห้อ ดีพิก นะครับ ผมจะใช้ด้วยอันนี้นะครับ วิธีแรกก็คือ เราเอาอันนี้นะ เดี๋ยว กะละมังนะครับ กะละมัง ใส่ผ้าลงไปนะครับ ผ้าที่มันเปื้อนๆนะครับ อันนี้ผมทนใส่มา สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับ พอดีวันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีในการเอาคราบตัวนี้ออกนะครับ ก็ ใส่ผงซักฟอก ลงไปนะครับ ผงซักฟอกผมไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่นะ จริงๆใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ เติมน้ำนะครับ เติมน้ำ ก็เติมน้ำลงไปแค่พอท่วมผ้านะครับ ก็คือประมาณนี้นะ ที่จริงผ้าสีผ้าขาวก็ต้องแยกกันแช่นะครับ แต่ว่าผมอยากแช่ด้วยกันนะ เพราะว่าอันนี้มันสีมันมันไม่ตกนะครับ ตัวนี้ คือมันซักหลายรอบแล้ว หลังจากที่ แช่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  สักพักแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือ แปรงนะครับ แปรง แต่ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้แปรงนะครับ การซักผ้าที่ดีที่สุดก็คือใช้มือขยี้นะครับ เพราะว่าแปรงมัน เวลาซักนะครับ ก็เดี๋ยวภรรยาจะบ่นนะครับ เพราะว่า เสื้อผ้ามันจะเป็นขุยนะครับ เป็นขุยจากแปรงที่ขัดนะครับ ก็คือเราต้องใช้มือในการขยี้นะครับ ถึงจะ ไม่ทำลายเนื้อผ้านะครับ ก็คือแปรง ไว้ขัดแค่กางเกงยีนนะครับ พวกกางเกงพวกอะไรสามารถซักได้นะ แต่ว่าเสื้อ เสื้อนะ ไม่จำเป็นอย่าใช้แปรงนะครับ เพราะว่ามันมันจะเป็นขุย อันนี้บอกเทคนิค หลังจากแช่ไปแล้ว อันนี้ผมจริงๆต้องแช่ไว้สัก สองสามชั่วโมงหรือสักครึ่งวันนะครับ แช่ผงซักฟอก เราจะใส่อันนี้ลงไปก็ได้นะ แต่ว่าผมจะ เอาแบบสูตร สูตรเน้นๆนะครับ ผมจะใช้สูตรแบบเฮ้ย อันนี้ซื้อตาม TikTok Lazada ก็มีนะครับ ก็คือทั่วไปนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าซื้อยกลังก็จะไม่แพงนะครับ ถ้าซื้อเป็นแพ็คสองสาม อันก็จะราคาก็จะแพงนิดนึง แต่ถ้าซื้อเป็นขวดตามร้าน ชำที่เขาเอามาขายก็จะราคาก็ประมาณนี้นะ อือหือ โอเคนะครับ ได้แล้วนะ ก็คือเรา เราเป็นคราบรวมด้วยนะครับ คราบรวมเราก็เทไปสักนิดนึง เทไปแค่นิดเดียวพอนะครับ อันนี้ผมเมื่อกี้มัวแต่มองกล้องไม่รู้ว่าเท เยอะเกินไปหรือเปล่า กลิ่นมันจะเป็น ก็กลิ่นพวกไฮเตอร์นะครับ พวกกลิ่นเหมือนไฮเตอร์ พวกอะไรทั่วไปนะครับ เอาเป็น เสื้อนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ขอทำแบบคลิปแบบไม่ต้องตัดนะครับ เผื่อใคร จะว่าผมได้ว่าผม สลับผ้าสลับอะไรนะ เอาคราบนี้ก่อนนะครับ มันซักไงก็ไม่ออก เทไปอีกเน้นๆนะครับ นิดเดียวพอนะครับ ก็ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้แปรงนะครับ แต่ว่าผม ไม่ค่อยถนัดในการรีวิวนะ ก็เลยใช้แปรงช่วยนิดหน่อย ก็จะเริ่มจางๆแล้วนะ เทียบกับรอย เดี๋ยวให้ดูรอย อันนี้รอยที่ผ่านการซักนะครับ อันนี้ที่ขยี้เมื่อกี้ อันนี้ที่ยังไม่ได้ขยี้นะ ก็ แช่ไว้สักพักก็มาขยี้อีกนะครับ มันก็จะออก จน ไม่เหลือคราบเลยนะครับ เติมน้ำผงซักฟอกไปอีกนะ ถ้าผ้าสีคือ อย่าแช่ อันนี้นะครับ ผ้าสีอย่าแช่ข้ามคืนนะครับ ก็คือแช่แค่ ครึ่งวันก็พอนะ ถ้าข้ามคืนแล้วเสื้อมันจะด่างนะครับ เสื้อผมเสียไปตัวหนึ่ง เพราะว่าน้ำยานี้นะ แต่มันสา- สามารถซักผ้าสีได้นะครับ แต่ว่าอย่าแช่ข้ามคืน อย่าแช่นานนะ เติมไปอีกนิดนึงนะครับ ให้มันกัดนะครับ กัดคราบ อันนี้ผมซักเลยทันทีนะครับ ก็คือ ไม่ได้แช่ไว้ ถ้าแช่ไว้มันจะขยี้ง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้ซักเลยทันที อันนี้ผมจะรีวิวแค่คราบเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าหลายคราบก็ใช้เวลานะ อันนี้แช่ไว้แบบนี้นะครับ ในกะละมังคือเราแช่รวมนะครับ อันนี้คือแช่แบบ เน้นๆ ก็คือเราเอามาเทแบบเน้นๆ แช่ไว้นิดนึง มาดูฝั่งเสื้อขาวกันบ้างนะครับ อันนี้นะครับ คราบอยู่ตรง โลโก้ตรงนี้พอดีนะ โลโก้ยี่ห้อ ก็ ทำการเท เทอันนี้นะครับ เทลงไป เท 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 อันนี้หลังจากแช่ไว้ ประมาณ พอสมควรนะก็เราก็มาขยี้อีกรอบหนึ่ง อันนี้นะครับจากที่เมื่อกี้ดำๆนะดูมันคราบมันเริ่มออกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะ ดีขึ้นมากเลยนะครับ ก็คือถ้าเรา ขยี้มากๆนะครับ มันก็จะออกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คราบเดิมนะคราบเดิมแช่อย่างเดียวไม่ต้องขยี้มันก็เริ่มจะจางๆแล้วนะ ตัวนี้ขยี้มามันก็ อันนี้คือก่อนซัก อันนี้คือหลังซัก เกือบไม่เห็นแล้วนะครับ ดูดูอันนี้นะครับที่ผมแช่ไว้เมื่อกี้นะครับ ดู มันเริ่มจางแล้วนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อันนี้เสื้อขาวนะ อาจจะซัก โอ้โห อันนี้มันก็คล้ายๆไฮเตอร์นะ มันจะกัดมือนิดนึง พอดีผมขยี้แรงๆ กัดมือนิดนึง ก็จะแสบๆนิดนึง เป็นเรื่องปกติของพวกน้ำยาพวกนี้นะ พวก น้ำยาขัดห้องน้ำ น้ำยาพวก กระจัดคราบอะไรพวกต่างๆนานานะ ถ้ามือคุณผู้หญิงบอบบางนะก็ใช้ สามีก็ได้นะครับ ใช้พวกคุณผู้ชายก็ได้นะในการมาซักผ้าในการขยี้ผ้า เติมอีกนิดนึงนะครับ เติมเฉพาะจุด กับตัวนี้นะครับตัว อันนี้ดูนะครับว่ามัน เติมเฉพาะจุด อันนี้คลิปมันจะยาวนิดนึงนะครับ ก็กดรีเอาเองนะครับ อันนี้ผม ให้ดูนะครับ อันนี้ถือว่าเริ่มใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย ตอนแรกผมเคยคิดว่า เสื้อ ตัวนี้นะครับ ผม ไปตัดต้นกล้วยนะครับทำกระทงนะครับ ไว้ลอยกระทงนะครับ ก็มีคราบอย่างใหญ่นะ แต่ว่าซักออกไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะได้ทิ้งนะ ก็คือใส่ออกงานพวก ไม่ค่อยได้นะครับ ก็คือจะใส่เล่นอยู่บ้าน พอได้รู้จักน้ำยานี้นะ มาลองดูนะ เสื้อกลับไป ไม่มีคราบนะ ก็สามารถใส่ ไปเที่ยวไปอะไรก็ได้นะครับ ที่มันได้ผลช้าเพราะว่าผม ไม่ได้แช่นะครับ อันนี้ผมนึกได้ว่าผมจะซักผมก็เลยมารีวิวให้ดูเลย อันนี้ซักจากด้าน นอกและด้านในนะ ดูทางฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเสื้อขาวนะครับ จากรอยที่เข้มๆนะครับ เข้มๆ เข้มแบบนี้เลยนะครับ เข้มแบบสีดำๆแบบนี้เลย กลายเป็นออกเหลืองนะครับ เหลืองแล้วก็ค่อยๆจางหายไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ซักต่ออีก สองสามรอบนะครับ อันนี้คราบนะครับ คราบจากเดิมนะที่มีโลโก้ตรงนี้แล้วคราบอยู่ตรงนี้นะครับ คราบหายไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมแค่ขยี้ต่อไปอีกนิดหน่อยก็ นี่นะครับ ก่อนซักเป็นแบบนี้นะครับ จุดๆเนี่ย ครับเปื้อนแบบนี้นะครับ หลังซักนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ออกแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็ใกล้เคียงความจริงแล้วนะครับ เพราะว่า อันนี้ผม เอาเป็นว่าผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือ คราบตรงนี้อย่างเยอะเลยนะครับ ก็คือหาย ตรงนี้ก็จากคราบที่เข้มๆดำๆเลยนะครับ ก็คือ จางแล้วนะครับ ผมแช่อีกหน่อยมาซักอีกรอบหนึ่งก็หลุดออกหมดเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง ผ้าสีและขาวดำนะครับ ตัวนี้ ผสมผงซักฟอกนะ ขอจบการ รีวิว การขจัดคราบ หนักฝังลึกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ